ทำพานบัวชมพูง่ายๆจากลวดกำมะหยี่กันค่ะ เตรียมลวดสีชมพูอ่อน ชมพูเข้ม สีเขียว พานโฟมเบอร์เจ็ด ปืนกาว ลูกปัดสีขาวมุกและกาวค่ะ ทากาวโฟมให้ติดกับพานแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ให้แห้ง พานนี้มีน้ำหนักเบาเราไม่ต้องมัดนะคะ ทำบัวสีชมพูกันค่ะ จับลวดไว้สามเซน นำส่วนยาวพันเข้ากับปากกาห้ารอบ บิดด้านล่างให้ติดกัน นำลวดที่ยาวกว่านะคะ สอดเข้าไปในช่องวงกลม บิดด้านล่างให้ติดกัน ด้านล่างเราจะได้เป็นก้านดอก ส่วนกลีบดอกด้านบนนะคะ ให้เราค่อยๆดึงกลีบออกมาแบบนี้ค่ะ จัดแต่งกลีบดอกค่ะ โดยใช้นิ้วบีบให้เขาเป็นกลีบยาวๆรีๆเหมือนดอกบัวแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด ห้าสิบห้า ดอก นำมาแต่งด้านบนของพานโดยใช้ส่วนของก้านค่ะ เสียบเข้าไปที่โฟมแบบนี้ นำปากกาเมจิกสีแดงมาแต้มสีค่ะ แต้มสีตรงกลางเกสร จากนั้นนำปืนกาวค่ะ มายิงนิดนึงนะคะ แล้วก็ติดด้วยลูกปัดสีขาวมุกเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นดอกบัวหนึ่งดอก เสียบวนลงมาเรื่อยๆนะคะ แม่สุทำห้าชั้นค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบห้า ดอก เสียบก้านดอกบัวลงไป แต้มด้วยสีแดงตรงกลาง และนำลูกปัดสีขาวค่ะ มาติดที่ด้านบนของดอกบัว ถ้าเรากลัวเขาหลุดออกจากพาน เราก็อาจจะแต้มด้วยปืนกาวแบบนี้นิดหน่อยค่ะ เราใช้ลวดสีชมพูอ่อนทำเป็นดอกบัวด้านบนแบบนี้เต็มแล้วนะคะ ด้านล่างค่ะ เราจะใช้ลวดสีชมพูเข้มมาทำเป็นกลีบบัวด้านล่าง โค้งเส้นลวดแล้วพับครึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นวัดความยาวสามเซน บิดลวดให้ติดกันแน่น หมุนขึ้นไปด้านบน นำลวดด้านล่างมาพันติดกันอีกค่ะ แหวกตรงกลาง สอดลวดเข้าไป ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ม้วนลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็บิดอีกทีหนึ่งค่ะ สอดเส้นลวดด้านล่างเข้าไปตรงกลางแบบนี้ แล้วบิดให้แน่นเลยค่ะ จะได้กลีบบัวหนึ่งกลีบ เราจะทำทั้งหมด สี่สิบ กลีบนะคะ นำมาติดเข้ากับพาน ใช้ปืนกาวติดแบบนี้ค่ะ วนเรียงไปเรื่อยๆ ชั้นที่สองเราจะเสียบให้สับหว่างนะคะ ถ้ากลัวว่าเขาจะหลุดเราอาจจะใช้ตะปูเข็มค่ะ เสียบที่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนแบบนี้ค่ะ ใส่กลีบดอกบัวเสร็จแล้วเราจะทำกลีบเลี้ยงของดอกบัวใช้ลวดสีเขียว ม้วนโค้งลงมาพับครึ่ง วัดความยาวสามเซน บิดด้านล่างให้ติดกัน จากนั้นหมุน แล้วม้วนลวดลงมาแบบนี้ บิดให้ติดกันที่ด้านล่างค่ะ นำเส้นหนึ่งสอดเข้าไปตรงกลางนะคะ ดึงให้แน่น ม้วนลงมาอีกค่ะ บิดติดกันที่ด้านล่าง แล้วนำลวดเส้นหนึ่งสอดเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ดึงลวดลงมาบิดด้านล่างให้ติดกันก็จะได้เป็นเกสรบัวด้านนอกนะคะ หนึ่งกลีบ ทำทั้งหมด สี่สิบ กลีบ นำมาติดเข้ากับพานค่ะ เราจะใช้ตะปูเข็มเสียบที่ด้านล่างแบบนี้ แล้วก็เสียบที่ด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ เรียงต่อกันไปเรื่อยๆ ทำทั้งหมด หนึ่งชั้น ให้ติดที่ด้านล่างพานแบบนี้นะคะ สิบ ดอก ชั้นล่างจับกลีบให้โค้งลง แล้วก็ใช้ตะปูเข็มเสียบลงไปให้เขาคว่ำลงแบบนี้นะคะ สิบ ดอกเหมือนกันค่ะ จากนั้นนำลวดสีชมพูอ่อนมาตกแต่งเป็นยอดของพาน ทำเหมือนกลีบดอกบัวนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำทั้งหมด สองกลีบ เราจะทำสองชิ้นแบบนี้นะคะ นำมาประกบติดกัน ตรงกลางเราจะใส่ไม้เสียบลูกชิ้น ให้ด้านบนยื่นขึ้นไปหนึ่งเซนค่ะ ติดกาวให้แน่นเลยปิด ไม่ให้มองเห็นไม้เสียบลูกชิ้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พันลวดด้านล่างปิดไม้ไว้ค่ะ ด้านบนเราจะตกแต่งด้วยลูกปัดสีขาวค่ะ ใส่ลูกปัดเข้าไปในไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ ติดด้วยกาว ใส่ทั้งหมดสองอันนะคะ จากนั้นนำยอดของพานไปเสียบที่ด้านบนของพานแบบนี้ค่ะ เสียบไม้ลงไปด้านบน เราจะตกแต่งด้วยลูกปัดสีขาวแบบนี้นะคะ รอบๆยอดของพาน ค่อยๆติดปืนกาวค่ะ แล้วก็ติดลูกปัดวนรอบเป็นวงกลมแบบนี้ ตกแต่งด้วยลูกปัดสีขาวตามที่น้องๆชอบเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พานบัวชมพูลองทำดูค่ะ